สวัสดีครับ บอลฮับในช่วงเปิดโลกลูกหนังใน อี พี ที่ ห้า ขอพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของสุดยอดนักเตะคนสำคัญของทีมชาติมาซิโดเนีย ประเทศเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่แถบข้ามมหาสมุทรบอลข่าน ประเทศที่ทีมฟุตบอลเป็นเหมือนสมันน้อย แต่การต่อสู้ของนักเตะผู้เป็นตำนานผู้นี้สามารถพาทีมชาติเล็กๆเข้าไปเล่นในฟุตบอลรายการเมเจอร์ใหญ่ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ วันนี้ทีมงานขอพาทุกท่านมาพบกับเรื่องราวของโกรัน ปานเดฟกันครับ โกรัน ปานเดฟ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ที่เมืองสตรูมิตซาในยูโกสลาเวีย ก่อนที่ภายหลังจะแยกตัวออกมา และตั้งชื่อประเทศใหม่เป็นนอร์ธมาซิโดเนีย ประเทศเล็กๆที่ไม่มีชื่อเสียงเรื่องฟุตบอล แต่อย่างไรก็ตาม ปานเดฟ กลับกลายเป็นแสงแห่งความหวังของทีมชาติ ปานเดฟ เริ่มต้นเล่นฟุตบอลระดับอาชีพกับสโมสรเบลาซิก้า ทีมในบ้านเกิดของตัวเอง แต่ด้วยความเก่งกาจของฝีเท้าทำให้เขาได้ลงเล่นในลีกสูงสุดของประเทศเพียงแค่ฤดูกาลเดียว ก่อนจะโดนสโมสรยักษ์ใหญ่ของศึกกัลโช่ เซเรียอาอิตาลี อย่างอินเตอร์มิลาน ดึงตัวมาร่วมทัพในปี สองพันหนึ่ง ขณะที่เจ้าตัวมีอายุเพียง สิบแปด ปีเท่านั้น ก้าวแรกของเขาในเวทียุโรปเต็มไปด้วยความยากลำบาก เขาไม่สามารถสอดแทรกอยู่ในทีมชุดใหญ่ของอินเตอร์ได้ ก่อนจะถูกปล่อยให้กับสเปเซีย ทีมในศึกเซเรียบียืมตัวไปใช้งาน ต่อด้วยสโมสรอันคอนา ไม่เพียงเท่านั้น เขายังถูกปล่อยตัวอีกครั้งให้กับลาซิโอ แต่ก็ถูกยกเลิกสัญญาแบบงงๆ ปานเดฟพยายามกัดฟันสู้อีกครั้ง แม้เขาจะกลายเป็นนักเตะที่ไร้ต้นสังกัดมานานกว่าหนึ่งปีเต็ม โดยครั้งนี้เป็นทีมงูใหญ่อินเตอร์มิลาน อดีตต้นสังกัดที่เห็นความมุ่งมั่นในตัวเขา และดึงตัวมาร่วมทัพในปี สองพันเก้า และเขาก็ไม่ทำให้ทีมต้องผิดหวัง เมื่อเขามีโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่ในปี สองพันสิบ ปานเดฟจะสร้างชื่ออีกครั้ง โดยการมีส่วนร่วมพาต้นสังกัดผงาดคว้าสามแชมป์ ทั้งแชมป์กัลโช่ เซเรียอา โคปาอิตาเลีย และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก และกลายเป็นนักเตะที่ชื่อเสียงโด่งดังที่สุดของนอร์ธมาซิโดเนียในทันที ก่อนที่ในเวลาต่อมาเขาจะได้ย้ายไปหาความท้าทายครั้งใหม่กับนาโปลีและเจนัว และในตอนที่ค้าแข้งอยู่กับเจนัวนี้เอง คือช่วงสำคัญที่สุดของเขากับทีมชาติ อันที่จริงแล้ว ปานเดฟพยายามทุ่มเททุกอย่าง เพื่อผลักดันให้นอร์ธมาซิโดเนีย ลบภาพจำของแฟนบอลจากคำว่าทีมสมันน้อยหรือทีมจัดแต้ม แต่ดูเหมือนปัญหาขัดแย้งภายในสมาคมฟุตบอล กลับกลายเป็นสิ่งที่ฉุดรั้งการพัฒนาวงการฟุตบอลของประเทศนี้ และสุดท้ายเขาก็ยอมแพ้ด้วยการประกาศเลิกเล่นทีมชาติในปี สองพันสิบสาม เพราะความท้อแท้และเบื่อหน่ายกับปัญหาในสมาคม แม้ชาวมาซิโดเนียจะเรียกร้องให้ปานเดฟเปลี่ยนใจก็ตาม จนกระทั่งในปี สองพันสิบห้า กุนซือคนใหม่ของนอร์ธมาซิโดเนีย อย่างอิกอร์อังเจลอฟสกี้ ตัดสินใจเดินทางมาพบปานเดฟถึงเจนัว เพื่อโน้มน้าวให้เขากลับไปสวมเสื้อทีมชาติที่ศักดิ์สิทธิ์ตัวนั้นอีกครั้ง Football ของนอร์ธมาซิโดเนีย เป็น Football สายเกมรับอดทน ตั้งรับเหนียวแน่น สวนกลับอย่างรวดเร็ว โดยมีปานเดฟเป็นศูนย์กลางขึ้นเกมรุก โดยมีเป้าหมายสำคัญ คือการผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายศึก Football ยูโรให้ได้เป็นครั้งแรก โดยในรอบคัดเลือก พวกเขาอยู่สายเดียวกับโปแลนด์ ออสเตรีย สโลวีเนีย อิสราเอล และลัตเวีย โดยถูกคาดหมายว่าจะเป็นทีมแจกแต้มเช่นเคย แต่แล้วพวกเขาก็หักปากกาเซียน โดยการคว้าอันดับ สาม ของกลุ่ม และได้สิทธิ์ไปเล่นเพลย์ออฟกับทีมชาติจอร์เจีย ปานเดฟในวัย สามสิบเจ็ด ปี บอกกับตัวเองว่า หากพวกเขาต้องตกรอบ ก็คงถึงเวลาที่ต้องวางมือ แต่จะขอสู้เพื่อความฝันอันยิ่งใหญ่เป็นครั้งสุดท้าย และเกมกับทีมชาติจอร์เจีย เหมือนกับพระเจ้าได้บรรจงเขียนบทเอาไว้ เมื่อปานเดฟสวมบทเป็นฮีโร่ ยิงประตูชัยให้ทีมเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่งให้นอร์ธมาซิโดเนีย ผ่านเข้าไปเล่นในศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ แม้ในรอบสุดท้าย พวกเขาจะตกรอบแรก โดยการพ่ายแพ้ทั้งสามนัด แต่การที่ปานเดฟพาทีมชาติเล็กๆ เข้ามาเล่นในศึกรอบสุดท้ายได้ ก็ถือว่าเป็นความฝันที่เป็นจริงแล้ว ภาพของชายที่ไม่ยอมแพ้ และวิ่งไล่ล่าความฝันกับทีมชาติมาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง และลงสนามร่วมกับทีมชาติไปกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นัด ทำไปได้ สามสิบแปด ประตู จนกระทั่งพาทีมชาติไปยืนอยู่ในจุดที่หลายๆคน คิดว่าคงเป็นไปไม่ได้ เท่านี้ก็คงเพียงพอที่จะทำให้เขากลายเป็นตำนานของนอร์ธมาซิโดเนียไปแบบไร้ข้อกังขา